สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับตู้เรานะคะ ตู้ของเราตอนนี้ มือสอง อันนี้ขนาด เมตร50คูณ50คูณ เมตร20เมตร50คือความยาวนะคะ ส่วน50คือความ กว้างเมตร50คือ ความยาว ส่วนเมตร20คือความสูงจากระดับพื้นดินขึ้นมา นี่ค่ะ ก็จะเป็นที่ชั้นวางระดับทั้งหมด 5 ชั้นค่ะ เป็นสีขาวนะคะ กรอบกระจกหนาแน่นดีค่ะ แล้วก็มีกรอบด้านล่าง ใน detail ของแต่ละส่วนนะคะ ก็จะมี กระจก บานล็อกอยู่ตรงนี้ทางด้านหลัง แล้วก็มีสามารถเป็นที่เก็บ ของได้ทั้งสองฝั่ง เปิดสองข้างได้ แล้วก็มีตัวล็อก ส่วนในด้าน detail ของด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเนี่ย เราติดตั้ง LED 4 มุม เลย คือรอบมุมเลยทุกทิศทุกทาง เมื่อสินค้าของคุณนะคะ ตั้งอยู่ในนี้ ก็จะมีแสงวิบวับ ค่ะ ฝากเข้ามาแวะชม หรือ ที่ Hi-Class ได้นะคะณที่สถานที่นี้ค่ะ